จุดเริ่มต้นของการเพาะปลูกให้มีคุณภาพที่ดี ต้นไม้กินอาหารเก่ง เจริญเติบโตได้ดี นอกจากระบบน้ำแล้ว ยังจำเป็นต้องมีระบบดินที่ดี ค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดิน มันส่งผลต่อการหากินของรากครับ รากต้นไม้เราจะเดินดีหรือไม่ดี จะหาอาหารกินเก่งหรือไม่เก่ง ดูดซึมได้ดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่กับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ซึ่งเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในประเทศไทยเนี่ยร้อยละประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอวัดค่าในดินแล้วเนี่ยพบว่าดินบ้านเราส่วนมากแล้วจะเป็นกรดซะเป็นส่วนใหญ่ อันนี้คือดินที่เขาเอาไว้เพาะปลูกนะครับ ไม่รวมดินตามป่าตามเขาไม่นะฮะ นี่คือดินเพาะปลูกที่สำนักงานพัฒนาที่ดินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้วิเคราะห์มาแล้ว ส่วนมากแล้วพบว่าดินเป็นกรด แล้วเพื่อนๆลองคิดดูตารางนี้สิครับว่าถ้าดินเป็นกรดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นสีขาวๆนี้ไหมครับ สีขาวๆคืออัตราการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้ ถ้าดินเป็นกรดมากเกินไป ดินเป็นด่างมากเกินไป อัตราการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้มันก็จะน้อยลง ถึงแม้เราจะหว่านปุ๋ยให้ตายขนาดไหน แต่ต้นไม้มันกินปุ๋ยได้ไม่เก่งครับ เพราะความเป็นกรดเป็นด่างของดินนั่นเอง เพราะฉะนั้นดินที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกทำให้ต้นไม้กินอาหารเก่งจำเป็นต้องใช้ดินที่มีค่าความเป็นกลาง นอกจากนี้นะฮะดินที่มีความเป็นกรดสูง เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคชั้นดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไฟทอปธอราอีโบลาโรครากเน่าโคนเน่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกพืชยืนต้น ทุเรียน ต้นพริก และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเจอดินกรดเข้าไปปุ๊บนะ ใบจะเหลืองครับต้นจะไม่โต เพราะรากเดินไม่ดี กินอาหารได้ไม่เก่ง แถมยังมีเชื้อโรคเชื้อราให้กวนใจพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องวัดดินครับ นี่ครับผมเครื่องวัดดินสำหรับวันนี้ฮะ ผมไม่ได้แนะนำเพียงแค่เครื่องวัดดินอย่างเดียวนะฮะ แต่เราจะมาทำการทดลองกันครับว่าปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม เนี่ยเขาสามารถที่จะแก้ดินกรดให้เป็นกลางได้หรือเปล่า ดินด่างเนี่ยในประเทศไทยไม่ค่อยเจอนะ ซึ่งที่เจอเจอก็แก้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ดินกรดเนี่ยเราแก้ได้ครับ และ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในดินเพาะปลูกในบ้านเราเนี่ยเป็นกรดทั้งนั้นเลย เพราะพี่น้องเกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ก็เลยชอบมีปัญหาเรื่องของดินเปรี้ยว หรือว่าเชื้อโรคเชื้อราที่แก้ไม่หาย เรามาดูกันดีกว่าว่าปุ๋ย Join&Coin จะแก้ความเป็นกรดในดินได้หรือไม่ ไปดูการทดลองกันเลยครับอ่ะโอเค เริ่มแรกเลยนะครับผมอุปกรณ์ที่เตรียมต้องเตรียมนะครับ นั่นคือนี่ครับ ปุ๋ยตัวอย่างของ เจ ซี หกสามสาม เพื่อนๆเห็นนี้ไหมฮะ มันเป็นสีส้มนะ เป็นสีส้มนี้ไม่ใช่สีผสมอาหารนะครับ สีส้มนี้คือซิลิก้านาโนผสมกับแคลเซียม แล้วก็เคลือบนะฮะ อันนี้เป็นการพอก ตัวปุ๋ย ถ้าเกิดเราเช็ดเช็ดเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาเลย เพราะฉะนั้นพอเราเราหว่านเข้าไปปุ๊บเนี่ยซิลิก้านาโนกับแคลเซียมเนี่ยมันจะละลายก่อนเป็นอันดับแรกเลยครับเพื่อปรับสภาพดิน โดยเฉพาะดินที่เป็นกรดเจ้าตัวซิลิก้านาโนเนี่ยปรับได้ครับ ดินแข็งเกินไป ดินร่วนเกินไป ปรับให้มันกระชับทำให้ดินโปร่งมากขึ้น ตัวนี้แหละครับผม แล้วข้างในฮะพอกระเทาะออกมา ในนี้มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารด้วยกันนะครับ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาแบบน็อกสปอร์ครับ สามารถขยายพันธุ์ได้ เป็นสปอร์ที่มีชีวิตครับ โดนน้ำเข้าไปปุ๊บ มันจะเจริญเติบโตได้ทันที ไล่กินพวกเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินและรากของต้นไม้นะครับ อ่า ตัวนี้คือเราจะต้องมาทำการทดลองกันว่ามันสามารถแก้ไขเรื่องความเป็นกรดในดินได้หรือไม่นะครับ ตัวต่อมาครับ นั่นคือ นี่ฮะ นี่คือน้ำส้มสายชูครับ ทั้งสองอันเลยนะ ตัวนี้จะเป็นการทดลอง สมมุติตัวนี้จะเป็นดิน ซึ่งน้ำส้มสายชูเนี่ยมีความเป็นกรดที่สูงมากๆอยู่แล้ว ดินของเราเนี่ยไม่ได้มีความเป็นกรดที่สูงขนาดนี้ครับ แต่อันเนี้ยคือทดลองกับเบอร์สุดเลยนะครับ ถ้าดินที่เป็นกรดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึง ห้าจุดห้า อันนี้ดินเป็นกรด แล้วตั้งแต่ แปด จนถึง สิบ เนี่ยอันนี้ดินเป็นด่าง ค่าของดินที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกของต้นไม้นะฮะ เจริญเติบโตได้ดีของต้นไม้อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง แปด และอีกอันนึงก็คือเครื่องวัดค่านี่ครับ อ่า ตัวนี้เลยนะ อ่ะ งั้นเรามาจุ่มกันเลยดีกว่าว่า อ่า เจ้าตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะมีค่าขนาดไหน ลองดูนะฮะ ลองดูเข็มข้างข้างบนนะฮะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมอ๋อเด้งไปอยู่ที่แตะขอบเลยครับ แตะขอบสามเลย ซึ่งดินประเทศไทยเนี่ยไม่ไม่แตะขอบสามขนาดนี้นะครับ ที่เจอหนักสุดๆก็คือ สี่ ถึง สี่จุดห้า ประมาณนี้เองนะฮะ อ่ะ อันนี้อีกแก้วหนึ่งจะได้รู้ว่านี่ไม่ใช่น้ำเปล่านะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะ ดีดเลยนะครับ อ่ะ งั้นเรามาลองใส่ปุ๋ย เจ ซี หกสาม ดีกว่านะครับ เจ ซี หกสาม เนี่ยเขามีซิลิก้านาโนที่จะช่วยสะเทินกรดได้ คำว่าสะเทินกรดก็คือมันจะช่วยทำให้ความเป็นกรดเนี่ยมันลดลงนะครับ ทำให้ดินเนี่ยเป็นกลางมากขึ้น อ่ะ ผมเทไปเลยนะ ฟึบ เทใส่แก้วนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะมีฟองขึ้นมาครับ นี่ครับ มันจะมีฟองขึ้นมา เนี่ยคือการสะเทินกรด เห็นไหมครับที่ผมบอกไปว่าพอมันโดนน้ำปุ๊บ ซิลิก้านาโนกับแคลเซียม มันจะแตกตัวทันทีนี่ครับ พอมันแตกตัวอยู่ในดินของเราแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปปรับสภาพดินทันทีครับ อันนี้คือทหารด่านหน้าเลยครับ นี่ครับเห็นไหม มันเริ่มสะเทินกรดละ เป็นฟองขึ้นฟองขึ้นแบบนี้เลย ย้ำอีกครั้งนึงนะครับผมว่าดินบ้านเราเนี่ยไม่ได้เป็นกรดหนักเท่ากับน้ำส้มสายชู แต่การทดลองนี้เนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ชัดเจนมากที่สุดนะฮะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยก็สามารถถูกสะเทินกรดได้ด้วย เจ ซี หกสามสาม เพราะฉะนั้นดินที่เป็นกรดแถวบ้านเราเนี่ยไม่ขนามือ เจ ซี หกสามสาม อย่างแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวเราตั้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะฮะ ปล่อยให้มันสะเทินกรดไปก่อน โอเค หลังจากที่เราปล่อยให้เขาสะเทินกรดอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าค่าของน้ำส้มสายชูที่เป็นตัวทดลองของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนกันนะฮะ อ่ะ เรามาดูค่าตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือน้ำส้มสายชูแบบแท้ๆ เราไม่ได้สะเทินกรดนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เห็นเส้นนี้ไหม เด้งขึ้นไปแตะสามเลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสะเทินกรดได้มากขนาดไหน เมื่อกี้สามใช่ไหมฮะ อ่ะ เรามาดูกันครับ ปรื๊ด อ่า ครับผม ปื๊ด เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นความมหัศจรรย์ไหมฮะ มันสะเทินกรดได้จริงครับ จากสามเด้งขึ้นมาเป็นห้าเลยครับ เห็นไหม และยังวิ่งไม่จบอยู่นะครับ คือเครื่องตัวนี้เนี่ย มันจะวัดค่าได้ต้องทิ้งเอาไว้ประมาณนาทีถึงสองนาทีนะครับ มันถึงจะได้ค่าที่ถูกต้องมากที่สุด แต่เราจิ้มไปนิดเดียวเห็นไหมฮะ จากเมื่อกี้น้ำส้มสายชูขวดเดียวกันเลยเหมือนกันเลยคือแตะสาม ตอนนี้เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปอยู่ที่ ห้าจุดห้า แล้วครับ แล้วลองดูตารางดีครับว่า ห้าจุดห้า เนี่ยมันคืออะไร ห้าจุดห้า คือจุดเริ่มต้นของความเป็นกลาง นี่ขณะว่าเป็นกรดแบบกรดหนักมากเลยนะ คือสามนี่คือกรดหนักมากเลยนะครับ วิ่งขึ้นมา ห้าจุดห้า แสดงว่ามันทำให้มันถอยลงไปเนี่ยอยู่ได้ สองจุดห้า เลยนะครับ ขั้นต่ำนะเนี่ย ยังวิ่งไม่จบเลยนะฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหม มันยังวิ่งไม่จบเลย เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือผมไม่ได้ใส่เลยเลยนะ เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เชื่อ หรือว่าบอกว่าเฮ้ยผมทำคลิปหลอกหรือเปล่า เพื่อนๆลองซื้อแบบทดลองไปดู แบบทดลองผมขายอยู่ไม่แพงเลยครับ เอาไปทดลองแบบที่ผมทดลองนี่แหละ ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องนี้นะ เอาน้ำส้มสายชูที่บ้านเราหรือไปซื้อใหม่ก็ได้นะครับ ใส่แบบนี้แล้ววัดค่ากันเลยนะครับ ปล่อยให้เขาสะเทินกรดเนี่ยประมาณสัก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีเห็นไหม อันนี้คือผมปล่อยประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที มันสะเทินกรดได้เนี่ย ห้าจุดห้า แล้วยังวิ่งอยู่นะตอนนี้ยังแกว่งอยู่นิดๆหน่อยๆนะ แกว่งที่จะแตะไปหกนะฮะ เนี่ยครับผม เนี่ยคือความโดดเด่นของปุ๋ยของ Join Coin ครับ เมื่อเราหว่านลงในดินแล้วมันก็จะส่งผลทำให้ค่าความเป็นกรดในดินเนี่ยมันน้อยลง เมื่อค่าความเป็นกรดในดินน้อยลงก็จะส่งผลทำให้รากของเราเนี่ยเดินได้ดีมากขึ้น กินอาหารได้เก่งขึ้น แล้วก็ลดเรื่องของเชื้อโรคเชื้อรา เห็นไหมครับ มันประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แทนที่วันนี้เราต้องไปซื้อปูนขาว แทนที่เราจะต้องไปซื้อยาฆ่าเชื้อโรค ไม่ต้องครับ ใช้ เจ ซี หกสาม แก้ได้หมดฮะ ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าแก้ได้เรื่องของเชื้อโรคเชื้อรา ก็เพราะว่าเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยมันชอบสภาวะความเป็นกรด เมื่อดินของเราเริ่มไม่เป็นกรด มันก็อยู่ได้ยากครับ เพราะเกราะของมันเป็นกรด พอเกราะของมันหายไป มันก็จะอ่อนแอ แล้วในปุ๋ยของ เจ ซี หกสาม เนี่ยมีเชื้อไตโคเดอร์มาด้วย ไตโคเดอร์มาพอมันไปเจอเชื้อโรคเชื้อราปุ๊บ มันกินอร่อยเลยครับ และมันก็ขยายพันธุ์ได้ด้วย ถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์แล้วก็แข็งแรง จบเลยครับ เลือกเชื้อโรคเชื้อรา เรื่องของค่าความเป็นกรดจบเลยฮะ อันเนี้ยเห็นไหมยังยังวิ่งไปถึงหกอยู่เลยเนี่ย ใครที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเฮ้ยใส่ปุ๋ยตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว แต่ว่ายอดไม่แตกต้นไม่โต ใบเหลืองเป็นเชื้อโรคเชื้อราง่าย นี่แหละแก้ได้หมดเลย แต่ความโดดเด่นของ เจ ซี หกสามสาม ไม่ได้มีเพียงแค่สะเทินกรดได้อย่างเดียว มันยังมีอะไรเยอะแยะมากมายครับ ธาตุอาหารก็ครบ สิบสี่ ธาตุอาหารตามที่พืชต้องการ ปรับสภาพดินไม่พอยังบำรุงต้นไม้ได้ดีอีกด้วย ยังฆ่าเชื้อโรคเชื้อราได้ไตโคเดอร์มา มีอินทรีย์วัตถุปรับโครงสร้างดิน ดินแข็งเกินไปปรับได้ ดินเป็นทรายมากเกินไปปรับได้ ทำให้ดินโปร่ง ทำให้ดินร่วนมากขึ้น เห็นไหมฮะ ขึ้นไปหกแล้ว ลดลงมาได้ทั้งสามระดับเลยนะครับ เนี่ยคือความโดดเด่นของ เจ ซี หกสาม ครับ อ่ะ ให้ดูอีกทีนะฮะ จึ๊ก ไปเท่าไหร่ครับ เด้งไปสามเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเด้งไปสามเลย แตะแตะสุดขอบเลยครับเห็นไหม แต่นี้ จิ้มเข้าไปปุ๊บ วิ่งไหลกลับเลยครับปื๊ดเลยเห็นไหมก็ลองให้พิสูจน์ดูเองแล้วกันนะครับพอได้ผลแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าดินบ้านเรามันด่างนะหรือว่าดินบ้านเรามันกลางเป็นกลางแล้วมีค่า พี เอช เป็นกลางแล้วเนี่ยถ้าเกิดใช้ เจ ซี หกสามสาม เนี่ยมันจะลงไปถึงด่างไหมเมื่อกี้ที่เราทำไปเนี่ยก็คือจากเป็นกรดใช่ไหมฮะขึ้นมาเป็นกลางแล้วถ้าเกิดเป็นกลางอ่ะมันจะลงไปด่างหรือเปล่าปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม มีค่าเป็นด่างหรือเปล่างั้นเรามาดูกันดีกว่าน้ำสองอันนี้นะครับสองแก้วนี้อาจจะมีความเหมือนกันครับแต่มีความแตกต่างตรงที่ว่านี่คือน้ำทั่วๆไปน้ำประปาทั่วๆไปอันนี้คือน้ำด่างนะครับน้ำด่างที่ ฮิตกันอยู่ตอนนี้เรามาวัดค่าข้างในดีกว่านะครับ อันนี้คือน้ำทั่วๆไปเห็นไหมมีค่าอยู่ประมาณ ห้าเลย ห้าจุดห้า มานิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไหลอยู่นะมันยังวิ่งมันกำลังจะวิ่งขึ้นไปที่หกอ่ามันมันก็อาจจะเป็นกลางนิดๆกรดอ่อนๆนะครับ อ่าเรามาดูน้ำด่างบ้าง น้ำด่างเนี่ย จะอยู่ที่หกนะครับแล้วก็กำลังจะไหลขึ้นไปที่เจ็ดใกล้ๆแล้วมันกำลังใกล้ๆขึ้น ขึ้นกลางละ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สองตัวเนี้ย ถ้าเกิดใส่ เจ ซี หกสามสาม ลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะลองดู อ่ะเราเทลงไปแล้วนะครับทั้งสองอันเลยเรามาวัดค่ากันดีกว่าว่าเมื่อใส่ เจ ซี หกสามสาม เนี่ยความเป็นกลางหรือความเป็นค่อนข้างกรดอ่อนๆแบบนี้เนี่ยมันจะลงไปถึงด่างหรือเปล่าคือถ้าเกิดด่างเนี่ยหมายความว่าเกินเจ็ดเลยไปถึงแปดอันนั้นคือด่างนะฮะอ่ะเรามาวัดกันเลยดีกว่า อ่านี่คือค่าที่วัดได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดหกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า ก็คือยังยังไม่ถึงขั้นกับเป็นด่างนะฮะมันก็จะอยู่ในช่วงค่ากลางซึ่งเป็นค่าที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกของต้นไม้พอดีเลย นะครับก็อยู่ที่เนี่ยหก หกจุดหกจุดห้า หกจุดหก ประมาณนี้นะครับอันนี้คือน้ำประปาทั่วๆไปนะครับซึ่งจะมีค่าความเป็นกรดอ่อนๆอยู่เล็กน้อย นะครับต่อมาครับ น้ำด่างบ้างพอเวลาใส่ เจ ซี หกสามสาม เข้าไปแล้วมันก็จะอยู่ที่หกกว่าๆเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ด่างเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าปุ๋ยของ เจ ซี หกสามสาม เนี่ยไม่มีฤทธิ์เป็นด่างนะแต่มันสะเทินกรดได้อ่ะอันเนี้ยเป็นค่าที่นิ่งแล้ว นี่ครับผมเห็นไหม และนี่แหละครับคืออีกหนึ่งความโดดเด่นของปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม ที่ผมย้ำนักย้ำหนาว่าอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้เป็นปุ๋ยเบอร์แรกเพื่อปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินเพราะผมไม่รู้เลยครับว่าตอนนี้สภาพดินของเพื่อนๆเป็นแบบไหนอาจจะเป็นกรดอาจจะเป็นด่างที่มากเกินไปหรือมีเชื้อโรคเชื้อราผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม ลงเป็นเบอร์แรกก่อนครับเพื่อปรับสภาพดินเมื่อดินของเราเนี่ยมีสภาพที่สมบูรณ์ค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยอยู่ที่เป็นกลางแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ต้นไม้ของเรารากเดินดีขึ้นหาอาหารเก่งขึ้นดูดซึมธาตุอาหารได้มากขึ้นพอเป็นแบบนั้นต้นไม้ก็จะแข็งแรงมากขึ้นเชื้อโรคเชื้อราก็จะไม่มากวนใจเราต้นก็จะเติบโตไวเจริญเติบโตงอกงามได้ดีแตกยอดดีไม่ขาดสารอาหารแบบนี้เป็นต้นเห็นความมหัศจรรย์ของปุ๋ย เจ ซี หกสาม ไหมฮะนี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับยังมีอะไรอีกมากมายครับในปุ๋ย เจ ซี หกสาม ทั้งธาตุอาหารครบ สิบสี่ ชนิดทั้งจุลินทรีย์ที่มากมายแล้วก็อินทรีย์วัตถุอีกกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินแถมยังบำรุงต้นไม้ป้องกันรักษาเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินได้อีกด้วยถ้าวันนี้เพื่อนๆยังบอกว่าปุ๋ยจอนคอยโอ้ยทำไมราคาแพงกว่าตามท้องตลาด ปุ๋ยตามท้องตลาดทำแบบนี้ได้หรือเปล่าล่ะสูตรเดียวมีมากถึง สิบแปด ชนิดแบบนี้แก้ไขปัญหาได้ครบวงจรขนาดนี้ all in one ขนาดนี้ ปุ๋ยตามท้องตลาดที่เพื่อนๆกำลังเปรียบเทียบอยู่ทำได้เบอร์นี้หรือเปล่าล่ะ อันนี้แหละที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองเอาไปใช้ดู ประทับใจยังไงก็บอกใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ทำการทดลองให้ดูแล้ว แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ลองซื้อแบบทดลองไปใช้ดู แล้วก็ทดลองแบบผมก็ได้ น้ำส้มสายชูมีอยู่ในครัว เอามาใส่เลย เอามาทดลองดู ดูความสะเทินกรดของมัน ทดลองด้วยตนเอง ไปหาเครื่องแบบนี้มา หรือถ้าเกิดไม่มี และมีแพลนว่าจะซื้อใช้อยู่พอดี ก็ไปซื้อมาทดลองดู ผมเชื่อมั่น ผมมั่นใจในปุ๋ยตัวนี้ ผมก็เลยมาบอกเพื่อนๆ ผมไม่ใช่เซลแมนนะฮะ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ